ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาพาวิจังมาเที่ยวที่ Dream World ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ มีโปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่ง ครับ เข้าได้สองคนนะครับ เราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Dream World <laughs> มา Dream World ในรอบ สิบ กว่าปีนะคะ ตอนนี้เพิ่งเปิดนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าได้ถึง สอง คนเลย วันนี้พามิจังมาเที่ยว theme park เป็นครั้งแรกนะคะ อากาศไม่ร้อนมากด้วย มิจังพาพี่แพนด้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ
มาว่าใช่
เดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ
มาว่าใช่
ผีกา วู โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มากด
ไม่มีอะไรหรอกหนังยังไม่ได้ฉายเลย
ตอนนี้ครับ เดี๋ยวมิจะมาดูหนัง โฟร์ ดี เป็นการดูหนังครั้งแรกของพี่จังนะครับ เดี๋ยวคอยดูซิอุมิจะชอบไหมนะ
ดูหนังครั้งแรกก็เป็น โฟร์ ดี เลย
โอเค ครับพี่จัง หนังสนุกไหมคะ
เอาไว้ดู
โอเคนะ เมื่อไหร่เดี๋ยวโตเองก็มาดูด้วยกันนะ
ดูเอาไว้จะไม่กลัวอะไรเลย
จ้า นี่มาในบ้านยักษ์แล้วนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ
นี่ก็ slipper ยักษ์เลย slipper ของน้องใช่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ
โอ้ รองเท้าใหญ่ไหมคะ
อุมิจัง is in the giant boots.
ได้ยินเสียงยักษ์ชนไหม ยักษ์กำลังหลับอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า เอาอีกไหม เอาอีกไหมลูก
ก็เป็น Animal Farm นะครับ ก็จะมี มีสัตว์นะครับ มีหมู มีแกะ มี rabbit นะครับ มาให้ ก็มีซื้ออาหารให้ได้ครับ วิจังให้ตัวอะไรไปแล้วมั้งคะ
ว่าเว
ให้ rabbit ไปแล้วเหรอ ให้ sheep ไหม
ผักถือหน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะไม่จังโอ้ยนี่ไงอ่ะลูก
ให้ sheep ไหม
อ่ะลูกอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอาออกอยู่แป๊บนึงนะ อ้าว อ้าวกินไหม อ่ะลูกผัดจับนี่ไง อ่า
sheep กินผักบุ้งเหรอ
จับได้ลูกมิตังจับได้
มันผักบุ้งป่ะ
นุ่มๆใช่ผักนุ่ม จับได้ลูกจับได้โอเคอ่ะพี่ยังยื่นให้มันยื่นให้มัน นี่ไง มันดึงจะได้ดึงเข้าปากเลยลูก มันดึงจะได้ดึงเข้าปากไงคะอ่ะ นี่ อ้วนเลยอ่ะอ้วนขนฟูมากเลยอ่ะ อ่ะให้โกนไหมคะให้ชี้ต่อให้โกนก่อนให้ชี้ก่อนก็ได้
ซื้อมาอีกกล่องมั้ยล่ะ
มันน่าจะเขียวอะไรอยู่
อ่าลองลองยื่นให้มันซิได้ไหม กินไหม
กิน
กินนะ
เอ่อแครอท
มันกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ
โอเคครับ
กระต่ายให้น้องเขาได้นะ
อ่านะครับก็ตายไปกี่
ค่ะ
<laughs> ไอ้เตา
กระต่ายดูไม่ค่อยหิว
อ่ะให้ให้ baby goat อีกไหม
ตายเราก็ให้ทุกวันนะครับมีเยอะต้องมีขาเป็นก็มี
ค่ะ
ครับ
ตอนไม่มีไม่เปิดเขาก็อยู่ตรงนี้เหรอคะ
มันจะมีข้อเขาด้านใน
อ๋อไปอยู่ตรง ค่ะ
ไอ้อ้อย อ้อยอ้อย กินแครอทไหม กินแครอทไหมลองยื่นให้มันดูซิ นี่อย่าไปแกล้งมันลูกลองยื่นยื่นให้ปากอะไรปากมันสิมันกินไหมนู่นตัวนู้นนะ
ป๊าป๊าพอป๊าป๊านอน
อุ้ยตื่นแล้วอ่ะอ่ะกินไหมหม่ำไหม
เออมันมันตื่นเขาบอกเอาไม่ไปแกล้งมันใช่ไหม
โอ้ย ได้อ่ะลองฟีดมันไหม ไอ้หม่ำไหม โอ้อย่างนั้นสิลูกมันไม่เห็น มันกลิ่นเหม็นนิดนึงนะ เอาไหม
มันไม่เป็นเลย
อืม
ไปยืนร่มๆลูกปะ
เหม็น
ฟาร์มนกนะครับ
อ๋อ นี่ไง bird นกกระจอกเหรอ มีนกอื่นไหมเนี่ย อ๋อมี turtle ด้วยอ่ะ turtle อ๋อ นี่ไง
อ๋อนกแก้วนะสีเหลือง
Bird ว้าว โอ้เขาไม่มีอาหารให้ feed นกขออยาก feed
ดูเฉยๆมั้ง อันนี้ไงเต็มเลย อุ้ยมี duck ด้วยมิ มี duck มีนกยูงด้วย
เกาะไหม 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 ไม่จิกนะ เกาะไหม
มาม่าน่าจะเอาเนี้ยวออก
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เกาะไหมคะ เกาะไหม
มันน่าจะจะจิ
อ๋อเหรอ จับได้ไหม ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกมาระวังอยู่ ขอบคุณค่ะ สวยจังเลย
สำหรับร้านอาหารนะครับ ก็ที่นี่ก็มีตั้งแต่ food เหมือนเป็น food court ครับมีอาหารตามสั่งข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวนะครับส้มตำแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ก็อีกโซนหนึ่งนี่จะเป็น เค เอฟ ซี นะครับ ก็ห้องสะน้ำสะอาดห้องอาหารสะอาดครับ
ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องน้ำของผู้หญิงจะมีแบบสเปรย์ให้ฉีดทำความสะอาด seat cover ก่อนด้วยนะคะ ส่วนอาหารที่พลาดไม่ได้คือส้มตำเจ้านี้ค่ะ เด็ดมาก ถ้าใครชอบแซ่บๆมะละกอกรอบๆนี่คือสั่งได้เลย ส้มตำปูนี่คือ the best ค่ะ นี่แทบอยากซื้อกลับบ้านเลยนะคะเนี่ย
วันนี้มาวันศุกร์นะครับกลางวันวันธรรมดาถือว่าคนมาเยอะนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่หนึ่งเปิดมาได้สามวัน หลังจากปิดมาเป็นปี ผู้จ้างขับเฮลิคอปเตอร์แล้ว
วิจ้า เก่งมากลูกเก่ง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  หน้ายิ้มมีความสุขโอเค แม่ไปยืนฝั่งนู้นมาได้มีหลายๆจุดเขาได้เห็นเย้บาย
สนุกไหมคะ
สนุกเล่นนั้นต่อไหมลูกเล่นนั้นต่อไหม
ไปไปเล่นอื่นต่อนะไปไปไป
อันนั้นต่อไหม อยากจะดูเพื่อนเล่น เอาสิพีคเหรอคะ
เอาได้สีนี้นะโอเคได้
อ่า โอเค
เดี๋ยวพี่คาดเข็มขัดให้นะ
บัคเคิลหน่อยนะคะ
บัคโก้ จะพวงมาลัยในหลงเดี๋ยวขับนะ
เย้
โอเคนะไปแล้วบลู
โอ้
โอ้เร็วมากเลย จับพวงมาลัยได้เลยลูก สนุกไหมคะ
ค่ะ
ไปเล่นเรือครับ ไปไปเล่นเรือต่อนะ
เก่งเก่งมากเลย ยกมือไม่บายเฉยเลย เก่งมาก
ไปไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเรือไปเรือไปเรือ
ค่ะ สนุกไหมลูก ไม่ splash ค่ะเลยไม่ splash พายเฉยๆลูกพายเฉยๆ มา พายอย่างนี้เฉยๆค่ะ
พายเรือไม้ไม้พายได้นะลูกพายเรือได้เลย
ไม่เป็นไรนั่งเฉยๆก็ได้ค่ะ
แล้วแต่หนูอ่ะพายพายได้พายได้ใช่ใช่ใช่สองมือช่วยกันพายก็ได้นะลูก โอเค
เก่งลูกเก่ง เย้
ครับนี่ก็เป็นการเที่ยวสนุกตั้งแต่มีลูกมาก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ลูกเล่นซะส่วนใหญ่ครับ ก็โอเคครับ คนท่านคนวันธรรมดาคนไม่ถือไม่แน่นนะครับก็ใครพาเด็กมาก็แนะนำเลยครับ มีเครื่องเล่นเด็กเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูกันครับ
อุมิจังตอนนี้อยู่ที่โมโนเรลนะคะ
ทำไมเขาอยากเอาที่มาจะแปะ
อันนี้ Super Splash นะคะ เราจะผ่านวิว Super Splash ด้วย
วันคนอยากเอาอยากเอาชุดจะแปะ
มันสนุกไงลูก
มันสนุกค่ะ
แต่โอไม่เอาโอ
จ้า
โอไม่กลัวมันเข้าตา
จ้าลูกใช่ <laughs> Splash แล้วเดี๋ยวน้ำเข้าตาเนาะ
โอไม่ก็เลยกลัว
จ้าลูก
กลัว แต่โอไม่โตโอไม่ค่อยมาเล่นซุปเปอร์สแป
โอเคค่ะโตก่อนได้มาเนาะ
อาจจะไม่เสียงนิดเดียว
ใช่ลูกใช่
เอาแล้วจะจะแปะ
เป็นอันนี้คือเรียกว่าแกรนด์แคนยอนลูกเป็นล่องแก่งค่ะล่องไปเรื่อยๆล่องไปตามทางน้ำหมุนไปหมุนมาเนี่ยลูกไม่ได้อะไรสนุกดีออกมาชอบดีค่ะหมุนไปก็หมุนมาหมุนไปก็หมุนมาเห็นป้ามันเปียกเนี่ย
จะหมุนไปหมุนมาลูก
<laughs> มันเป็นน้ำไงลูกละ ถ้าเอาเสื้อกันหนาวไอ้เสื้อกันฝนมาจะไม่เปียก
ก็เปียกอยู่ดีอะ
ไม่เปียกไอ้เสื้อกันฝนเราไม่เปียกอันนี้
ก็เปียกอยู่ดีอะ
อยากเสื้อกันฝน
เดี๋ยวเราจะพาอุมิจังจะไปดูหิมะนะที่เมืองหิมะกันนะคะ
ไอ้คือมะพร้าว
หิมะปลอมๆลองดูนะเป็นไงนะ เรามาถึงเมืองหิมะแล้ว เรามาลองเราก้าวเข้าไปได้ตรงนี้หิมะเกล็ดเลยมะนี่มาลองก้าวดู โอเคไหม มีหล่นๆมาไปจับได้นะที่มันหล่นลงมาลองดูไหม ชอบไหมคะ เดี๋ยวนะ เราหาได้หรอเอาไหมล่ะครับ สนุกเลยเหรอคะหิมะฮะ หืม สนุกเลยเหรอคะ ชอบหิมะไหม นี่เย็นเย็นลองจับดูได้เย็นโอ้โหโหโห เย็นไหม เย็นไหม เย็นเลยนะโอ้ปัดปัดหน่อยลองเช็ดเช็ดเช็ด
โคโค
เย็นมากโอเคพอเลยนะไม่จับเลยนะมันเย็นมาก ละลายเป็นน้ำแล้วปัดปัดเช็ดเช็ด โอเค โอเคนะเวลาแบบเย็นมากแล้วแต่ถ้าเกิดพอแล้วบอกนะ ถ่าย snowman ไหมครับ หนาวไหม ถ่ายรูปกันดีกว่ามา เย้ เล่นเล่นเล่น snow ได้เล่น snow ได้ป่ะเอาอีกไหม อ้าว เดี๋ยวเราว่าตอนกลับนี่เจอว่ากระเช้าลอยฟ้าเปิดพอดีครับเดี๋ยวมานั่งกันนะครับ เย้มิจังได้ขึ้น cable car แล้วโอ้สูงโอ
โอ้ ตอน้นี้เราอยู่กันบน cable car ค่ะ ดีใจมากเลยในที่สุดก็ได้ขึ้นนะคะ เมื่อเช้ามาถึงแล้วเขาบอกว่า out of service อยู่ แต่ว่าพอตอนกำลังกำลังจะกลับนะคะ คุณยายตาดีมากเห็นว่า อ้าว แล้วอันนั้นอะไรมันวิ่งอยู่ ในที่สุด cable car ก็เปิดละค่ะ อู้วิวสูงมากดูวิวกันดีกว่าค่ะทุกคน
อุมิจังฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้
อู้ เก๋ไหมคะชอบไหมคะสูงเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยเนาะ
อยู่บนเครื่องบิน
เนี่ยเห็นวิวหมดเลย เห็นวิวหมดเลยลูก
นะ
เห็นวิวหมดเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ร้าน Sushiro นะครับ อุมิกินอะไรที่ร้านคันนี้คะ
คุณอ่ะ
อิคุระนะคะโอเคครับ
ยังไม่เป็นอะไร
มาแล้วอิคุระมาแล้ว เดี๋ยวป้าช่วยนะลูกเดี๋ยวหก ป้าโอเค
เป็นอีกุลากับอุนิค่ะ
ไปเช็ดมือไหมเราไปล้างมือ
อันนี้ว่ารถไฟ
นี่อาหารก็เริ่มมาแล้วนะครับ
มันน่าจะคิว
จะชิมนี่ไหมนี่ชีส
นี้มันน่าจะคิวซัมเบอร์
อลานตาครับ กินสะใจเลยครับสำหรับ
อ๋อไม่มี cucumber
คอซูชิ
อันนี้ชีสลูกชีสชิมไหม
ตามมาตรฐานร้านซูชิร้อยเยนนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับพรีเมียมซูชิแต่ก็
ไอฉี
อร่อยตามมาตรฐานซูชิร้อยเยนครับ
ฉีก็ปีกมัน การทำไอ้คนอะคือแบบนี้
ใช่ค่ะวิธีการทำอิคุระ
อุมิหม่ำอะไรอยู่คะ
กินอิคุระเหมือนในคลิปเลย
กินอิคุระโชว์คะอ้ำอร่อยไหมคะ
อันนี้อันนี้คือไอ้คนอะ
เอออุมิชอบเมนูโปรดอุมิใช่ไหม ไหนกินยังไง โอเค กินข้าวได้ไหม กินสาหร่ายได้ไหม
โอ้กินนี่กุหลาบเนี่ย